อุ้ยโหดมาก
เลยไม่เต็ม
อ่าเลยไม่เต็ม สรุปค้นพบแล้วใช่ไหมว่าต้องกิบเบาใช่ไหม
อืม เราแบบเบาขวาเบาด้วยเลยครับ
เบาเลยใช่ มันจะทิ้งลงมาเองอะ เอาตัวกดมาก่อนให้ได้ นี่มันหลังลูกนิดนึงนะ
ครับ
โดนพื้นระยะหายเลยนะ
ครับ
สิบหลาหายเลย
อันนี้ก็จะอย่างนี้ใช่ไหม
มันอยู่ที่ balance เรา ถ้าเกิดว่า balance เราดีอ่ะ ไม้ก็จะตามตามเรา คือสรุปการทรงตัวล้วนๆ อ่า ทรงตัวดีไม้ตามเอง grip เราเบาอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
อ่า ไม้มีแรงเหวี่ยงแล้วตรงนี้ไกลนะ คือไม้มันพร้อมจะเหวี่ยงอยู่แล้วอะ
ครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราไปตีมันได้ร้อยหกเนี่ยจริงๆเลยไหม
แต่ ใช่ใช่ประมาณนั้น carry นะร้อยหก แต่ถ้าคน balance ไม่ดีใช่ไหมมันก็จะไปเอาแขนพยายามตีให้แรง ส่งตัวให้ได้ แม่ระยะเริ่มเลยธงแล้ว โอเคตัวตัวกดลงมาก่อนเอาเลยถูกแล้วถูกแล้ว
สี่องศา
แต่มันคลายข้อมือเร็วนะ
ครับ เออ
ใช่มันชอบมาไม้มันตกตรงนี้
ครับ
มีออกรอบป่ะฮะทริปนี้
ตอนแรกว่าจะไปออกวันศุกร์แต่ว่าผมติดงาน
ช่วงนี้งานเยอะนะครับ ขึ้นไปที่สูงใช่ไหมครับตอนลงเราเจ็ดสิบกิโลเราเนี่ย
ครับ
ลงมาก่อน ลงมาที่พื้นก่อน แล้วดึงให้ให้มันลงมาอย่างนี้เลย อ่าพอได้ อ่า